สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ช่อง Manow กินจนอืด มื้อนี้มากินบักแงวพี่น้อง ได้บักแงวมาซื้อมาโลหนึ่งโลละร้อยแพงแฮง เหี่ยวคือจั่งหน้าแม่ค้านี่เว้ย แพงพร้อมโลละร้อย ไปเปิดในเน็ตพ้ออีกมื้อนี้โลละสี่สิบบาทอยู่บางนานี่ เพิ่นเอามาขาย ขายส่งโลละสี่สิบบาท เจ้าของเพิ่นไปซื้ออยู่ตลาดรามสอง โลละร้อยมีร้านเดียวมันอยากกิน นี่ ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริก ใส่ปลาร้าใส่น้ำตาล ขาดบ่ได้ผงชูรส <laughs> ซิมซิมซิมพี่น้องมากินนำกันเด้อบัดนี้ บักแงว พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแบบ เอช ดี <laughs> เอาเลยเด้อพี่น้อง ซิม อืม เปรี้ยว ส้มส้มตายตาย สี่ลูกสิ หืม ตายตาบอดกับมื่นบ่นี่ สิว่าระบายดีเป็นยังวะบัด <laughs> หืม ส้มคัก กิโลละร้อยเจ้าก็บ่หวานให้ข้อยจักหน่อยแหน่เนาะ คันอยู่บ้านเรานี่ ไปกินไปขึ้นต้นกินฟรีพร้อม มันเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมันคือแพงแท้ตอนนี้ค้าขายไปหมดเนาะ คือว่าล่ะต้องหาเงิน ครับ ผมก็ยาวพอผมมัน หาช่างตัดผมไสก็บ่มี จะใส่ก่อน มาเด้อพี่น้องกินบักส้มนำกัน บักแงวบักแงว ภาษากลางเพิ่นก็เรียกบักคอนแลนเนาะ คอนแลนคอนแลน อีสานก็บักแงวบ่รู้ภาษาเหนือภาษาใต้เพิ่นเอิ้นหยัง พอพอใส่ซ้ำนี่ละ ยาระบายชั้นเลิศ <laughs> ดีใจแห้งพี่น้องผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยช่วงนี้ มาฮอดสามร้อยก็ละประมาณสามร้อยสามสิบหรือสามร้อยกว่านี่แหละ บ่ได้เบิ่งสัตว์ ตายตายตาย เข้ากันครับด้วยครับพี่น้องเข้ากันครับกับปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกใส่ชูรสใส่บักพริก ใส่รสดีใส่น้ำตาล แต่ขาดว่าอะไรข้าวคั่วหอม เข้ากันเป็นตาหน่าย ซืนหมอกกอกเลย นอนหลายเวียนหัว กินเข้าไปมื้อนี้ วันอาทิตย์เนาะ นอนหลายก็เวียนหัว กินมื้อนี้ซืนหมอกกอกกัน สามร้อยสุดท้ายพอ สมครับพี่น้อง สมดีเป็นตาหน่ายครับ <laughs> แต่ก็แซ่บซวงเลยแบบนี้ซื้อเลย คันเมาๆมานี่เข้ากันปานหยังเลย <laughs> นะพี่น้องเอาซ้ำนี่ละจังได๋ฝากพี่น้อง ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนร้อยเอ็ดคนอำเภออาจสามารถบ้านหนองขาม หลานเจ้าปู่มเหสักหลักเมืองหลานปู่กำฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจกดติดตามให้นำเลยด้วยครับขอบคุณครับ